โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในช่อง GAM XD นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักก็จะมาสุ่มเว็บใหม่ให้น้องๆได้ดูเช่นเคยครับ ผมก็จะทำการสมัครให้น้องๆได้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อรหัสผ่านตามด้วย อีเมลของเรานะครับ ผมขอสมัครแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหหน้าเว็บใหม่ หน้า เล่นอยู่นะครับ มันบอกไม่โม้จะไม่โม้จริงไหมครับ เติม 200 มีโอกาสได้ ID ปักธงโอ้โห มันจะเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ดูสิว่าจะได้จริงๆไหมนะครับ ผมเติมเครดิตไป 400 บาท หมดเนื้อหมดตัวผมแล้วครับ ดูสิว่าจะได้อะไรดีๆไหมครับ เว็บใหม่เว็บนี้ โอ้โห ครั้งแรกก็ 1-5 เครดิตแล้วนะครับน้องๆ ช่วงนี้ต้องหาทุนมาสุ่มเว็บให้น้องๆได้ดูนะครับ ว่าแต่ละเว็บเปิดใหม่ มันเป็นยังไงนะครับ มันจะดีจริงไหมนะครับ ว่ามันจะแตกจริงไหมนะครับ โอ้โห ครั้งที่สองก็ ไม่ได้นะครับ เรามาลองสุ่ม ID มหาเทพดูซิว่ามันจะ มหาเทพจริงไหมครับ ครั้งแรกดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โห ครั้งแรกก็ได้โทเค็นปักธงบวก1แล้วครับ โอ้โห สุดยอดมาก สุ่มไปอีกครับ โอ้ยโทเค็นปักธงอีกแล้ว หรือว่าพี่จะไม่มีดวงเลยช่วงนี้น้องๆ โอ้โห ท้อเลยถึงกับท้อเลย สุ่มเว็บไหนก็ไม่ค่อยได้นะครับน้องๆ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ เริ่มหมดหวังแล้วนะครับน้องๆ แต่ว่าจะสุ่มให้น้องๆได้ดูครับ สุ่มจน ตังพี่หมดเลยนะครับน้องๆ เพื่อเป็น โอ้ย1-5 เครดิตแล้วนะครับน้องๆ ทำไมมันช่าง เกลือเวอร์วังขนาดนี้ โอ้โห1-5 เครดิตแล้วนะครับน้องๆ เงินก็ล่อยแหลลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาสุ่มของรางวัลใหญ่ สุ่ม ID ไม่มีเกลือ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับน้องๆ 99 เครดิตของพี่เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห กล่องปริศนา มันปริศนาอะไรเอ่ย อยากรู้จัง มันมีอะไรอยู่ข้างในนั้น กล่องปริศนา ยินดีด้วยคุณได้รับโทเค็น ID +1 โอ้โหโทเค็น ID นะครับน้องๆ ไม่ได้ปริศนาอะไรเลยนะครับน้องๆ นึกว่ามีอะไรให้ลุ้นข้างในนะครับ โอ้โหได้ ID ปักธงแบบเช่า โอ้โห ก็ถือว่ายังดีนะครับน้องๆ ได้ ID ปักธงแบบเช่า เอาไว้ไปโชว์สาวๆ สัก อาทิตย์ ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับน้องๆ โอ้โห ก็ถือว่า 100% พี่ให้ผ่าน 70% นะครับ ก็ถือว่ายังได้ ID อยู่นะครับ โอ้โห เหลือเครดิต 60 เครดิตนะครับน้องๆเอาพี่ก็ได้ ID แบบเช่ามาเป็นที่เรียบร้อยได้ 3 ID เลยนะครับน้องๆ โอ้เล่นได้ 7 วัน เอาไว้ไปอวดสาวๆ แล้วน้องๆพี่จะเข้า เว็บเกม ไปให้น้องๆได้ดู ID ปักธงแบบเช่านะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับน้องๆ แล้วก็เล่นเกมทั้งวันแล้วครับ ไว้โชว์สาวๆนะครับ ไว้อวดสาวๆ โอ้โห อย่างหล่อนะครับ เข้าไปในเกมนี้ก็มีแต่คนมารุมล้อมนะครับ เพราะ ID ปักธงมันคือ ID ที่ หายากมากเลยนะครับน้องๆ กว่าจะได้มา ได้แบบเช่าก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับน้องๆ เอาแล้วครับ มันก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือเป็นอะไรให้พี่ทั้งนั้นพี่ก็มาสุ่มให้น้องๆได้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเว็บนี้มันดีจริงไหมนะครับ แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ เอาละคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับ